สวัสดีเพื่อนๆชาว FC ออนไลน์ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ผมขอรบกวนคุณผู้ดูคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการอัพคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงทักษะที่ผมใช้มากที่สุดในเกม FC ออนไลน์กันนะครับจะมีทักษะอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ทักษะที่ 1 การดึงบอล สำหรับทักษะนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกระดับเลยนะครับผมซึ่งผมขออนุญาตเรียกว่าการดึงบอลนั่นเองครับหรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Step by Step นั่นเองครับผม ส่วนวิธีการกดนั้นสำหรับคีย์บอร์ด กดปุ่ม E บวก C พร้อมกันและกดค้างไว้ ตามด้วยลูกศรทิศทางนะครับ ส่วนสำหรับทางด้านของจอยสติ๊กนั้น ให้กดปุ่ม R2 และ L2 พร้อมกัน ตามด้วยคุมทิศทางด้วยอนาล็อกซ้ายครับผม สำหรับทักษะนี้นะครับผมขอให้คะแนนอยู่ที่ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ เนื่องจากทักษะนี้สามารถช่วยให้ผู้เล่นสามารถดึงจังหวะเกม หรือสร้างสรรค์ gameplay ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการดึงหลอก การดึงจังหวะเกม การใช้คอมโบร่วมนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูทักษะต่อไปกันเลยครับ ทักษะที่ 2 การหยุดบอล ทักษะต่อมาก็เป็นทักษะที่หลายคนมองข้ามเช่นกันครับ เพราะเป็นทักษะที่จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถดึงจังหวะเกมได้ระยะเวลาหนึ่ง ด้วยการอ้างอิง logic จากเกมนี้ก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเล่นเกมรับ หากนักเตะยังไม่อยู่ในบริเวณ hitbox ก็จะไม่สามารถเข้าบอลได้นั่นเองครับผม เราจึงเอามาใช้ร่วมกับทักษะนี้ก็คือใช้ในกรอบเขตโทษ เนื่องจากเป็นไปได้สูงว่า 90% ไม่กล้าเข้าบอลกัน ผมจึงหยิบสกิลนี้มาใช้ในการดึงจังหวะนั่นเองครับ ซึ่งนักเตะจะทำการหยุดบอลนั่นเองครับผม ส่วนจังหวะกดต่างๆ สามารถดูได้ในไฮไลท์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทักษะต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ทักษะที่ 3 การแตะบอลหลบ ต่อมาเราจะมาพูดถึงทักษะที่หลายคนมองข้ามไป ซึ่งผมขอบอกเลยว่าถ้ากดเป็นกดคล่องติดใจแน่นอนเลยครับผม ทักษะนั้นก็คือ Directional Nutmeg หรือในชื่อภาษาไทยก็คือ การแตะบอลหลบนั่นเองครับ ซึ่งทักษะนี้สามารถกดได้กับนักเตะตั้งแต่ระดับ 2 ดาวขึ้นไปเลยนะครับผม ส่วนทางด้านวิธีการกดนั้น เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ในเมื่อรู้วิธีการกดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ที่ผมตัดมาให้ดูคร่าวๆกันนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าผมจะใช้ทักษะนี้ในจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามเข้าบอลพรวด และจังหวะที่กดวิ่งจ็อกกิ้งนั่นเองครับ นักเตะจะทำการแตะบอลหลบ และจะทำให้ AI ของนักเตะเสียระบบไปชั่วขณะนั่นเองครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับ กดแล้วเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสกิลต่อไปกันเลยครับ ทักษะที่ 4 การตอกส้น สำหรับทักษะนี้นะครับ ผมต้องขอบอกเลยว่าเป็นทักษะที่นักแข่งหลาย ๆ คนใช้กันอย่างแน่นอน นั่นก็คือ Heel to Ball Low นั่นเองครับ Heel to Ball Low ถือเป็นทักษะที่ช่วยให้ผู้เล่นได้เปรียบในหลากหลายจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในการหลบฝ่ายตรงข้ามที่เข้าบอลพรวด หรือจะใช้ในการหลบโกลก็ทำได้ดีไม่แพ้เช่นกันครับ ส่วนวิธีการกดอาจจะยากในช่วงแรกนะครับ แต่ก็อยากให้ลองเอาไปฝึกใช้ดูนะครับผมสำหรับคีย์บอร์ดก็จะเป็น Q Z ทิศทางหน้าหลังนะครับ ส่วนสำหรับจอยก็จะเป็น L1 R3 บวกหน้าหลังนะครับ หรือว่าใช้ทักษะบวกบวกอนาล็อกขวาบวกหน้าหลังนั่นเองครับ ลองเอาไปกดแล้วเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้เลยนะครับ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับผมว่าจะเอาไปปรับใช้ในสถานการณ์ไหนนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำสำหรับผมก็คือเอาไว้เลี้ยงหลบเมื่อฝ่ายตรงข้ามเข้าบอลพรวดกับเอาไว้เลี้ยงหลบโกลนั่นเองครับผม ส่วนในจังหวะต่างๆ ก็ลองเอาไป adapt ใช้ดูนะครับ ไฮไลท์ก็มีตามนี้เลยนะครับผมก็ลองดูกันคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูทักษะต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ทักษะที่ 5 การคลึงบอล สำหรับทักษะนี้ถือเป็น basic skill ที่ผู้เล่น FC ออนไลน์ใช้กันทุกคนนะครับผมสำหรับทักษะนี้ถือเป็น basic skill ที่ผู้เล่น FC ออนไลน์ใช้กันทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการคลึงบอลหลบโกล หรือการคลึงบอลควบคู่กับสกิลคอมโบนั่นเองนะครับผม ทุกอย่างก็เป็นตามภาพไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการกดก็ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับคีย์บอร์ดก็กด Shift ค้างไว้นะครับผมแล้วก็ทิศทางที่เราต้องการคลึงบอลไปนะครับ ส่วนสำหรับของจอยนะครับผมก็อนาล็อกขวาแล้วก็ทิศทางที่เราต้องการคลึงบอลไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นสกิลที่อยากให้ลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับผมเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทักษะต่อไปกันเลยครับ ทักษะที่ 6 การพลิกบอลหลอกสำหรับทักษะนี้นะครับผมผู้เล่นหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ผมขอบอกเลยว่าทักษะนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์เวลาที่เราหมดทิศทางในการส่งนะครับ เราก็แค่ทำการพลิกบอลไปในทิศทางที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้คิดนะครับ มันก็ทำให้เรามีพื้นที่ในการจบสกอร์หรือว่าในการเข้าทำที่มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือว่าการแอสซิสต์ก็ทำได้หมดเช่นกันนะครับ ดังตัวอย่างเลยเนาะสำหรับวิธีการกดทักษะ T-Touch Roulette นะครับผมสำหรับคีย์บอร์ดนะครับให้เราทำการกด Shift ค้างไว้นะครับผมแล้วก็ทิศทางตรงข้ามกับนักเตะนะครับผมแล้วก็ทิศทางที่เราต้องการพลิกบอลไปนะครับ ส่วนทางด้านของจอยสติ๊กนะครับผมให้เราทำการหักก้านอนาล็อกขวานะครับผมไปในทิศทางตรงข้ามแล้วก็ทิศทางที่เราต้องการม้วนไปนะครับเผื่อใครยังไม่เข้าใจผมมีตัวอย่างมาให้ดูครับ อย่างในกรณีนี้เลยนะครับผมตอนนี้เคสโปรผมหันหน้าไปทางด้านล่างนะครับผมให้เรากดทิศทางตรงข้ามนั่นก็คือ Shift C บน แล้วก็ทิศทางที่เราต้องการพลิกไปนะครับ อย่างในคลิปผมต้องการพลิกด้านขวาแล้วก็ Shift C บนขวานะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทักษะสุดท้ายในวันนี้กันเลยทักษะที่ 7 การยกเลิกสกิลที่ใช้งานอยู่ สำหรับทักษะต่อมานะครับถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าอย่างแน่นอนนะครับผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะครับว่า 90% ไม่มีใครใช้แน่นอน เพราะเป็นทักษะที่เกมนี้ซ่อนเอาไว้นั่นเองนะครับผมหรือเรียกง่ายๆก็คือ Hidden Skill นั่นเองครับนั่นก็คือการ cancel animation นั่นเองครับผมส่วนวิธีการกดนะครับผมให้เรากดสกิลใดสกิลหนึ่งนะครับผมหลังจากที่กดสกิลไปแล้วให้เราทำการกด Q และ Z พร้อมกันนะครับผมส่วนสำหรับทางด้านของจอยสติ๊กนะครับผมให้เราทำการกด L1 และ R1 พร้อมเพรียงกันนะครับ ในทางด้านของจังหวะการกด อันนี้ต้องลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ ผมจะมีไฮไลท์และภาพ slow มาให้ดูกันแบบช้าๆ และผมขอนำเสนอ 2 ทักษะที่เหมาะในการ cancel animation นะครับ เริ่มที่ทักษะที่ 1 Feint Forward and Turn จะเป็นทักษะที่ทำให้นักเตะของผู้เล่นพลิกบอลไปในทิศทางตรงข้ามนั่นเองครับ เหมาะใช้สำหรับจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามเข้าบอลพรวดนั่นเองครับผม และสำหรับทักษะนี้ผู้เล่นจำเป็นต้องมีทักษะของนักเตะอย่างน้อย 3 ดาวขึ้นไปนะครับ ส่วนทางด้านของวิธีการกดนะครับสำหรับคีย์บอร์ดให้ทำการกด Shift แล้วก็ทิศทางตรงข้าม 2 ครั้งนั่นเองนะครับสำหรับจอยสติ๊กนะครับผมให้ทำการหักก้านอนาล็อกขวาไปในทิศทางตรงข้าม 2 ครั้งนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกดกันเลยดีกว่าครับ จากตัวอย่างในคลิปวิดีโอ ผมได้ทำการกดใช้ทักษะ Feint Forward and Turn นะครับ ส่วนทางด้านของวิธีการ Cancel Animation นั้น ให้ผู้เล่นกด QZ พร้อมกับทิศทางตรงข้ามหลังจากที่กดใช้ทักษะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีนี้ผมใช้ทักษะให้ยูเซพลิกไปด้านซ้าย ให้ทำการกด QZ พร้อมกับทิศทางตรงข้ามก็คือด้านขวานั่นเองครับ กด Q และ Z พร้อมกันตอนนักเตะมีแอนิเมชันแบบตัวอย่างเลยนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับผม แล้วภาพรวมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ต่อมาทักษะที่ 2 นะครับ มีชื่อว่า Four Touch Skill นั่นเองครับผม ผู้เล่นจำเป็นต้องมีทักษะของนักเตะอย่างน้อย 4 ดาวนะครับผมสำหรับทักษะนี้จะเป็นการพลิกบอล 3 จังหวะ ไว้ใช้ในการหลอกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นการยิง การส่ง และการเปิดนั่นเองครับผม ส่วนวิธีการกดนั้นกดเหมือนทักษะก่อนหน้านั่นก็คือ Feint Forward and Turn แต่เราจะทำการเพิ่มมา 1 ปุ่มนั่นก็คือปุ่ม C หรือควบคุมทักษะนั่นเองครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ cancel animation ในทักษะ Four Touch กันเลยดีกว่าครับ จังหวะแรกนะครับผมให้ผู้เล่นทำการกดสกิล Four Touch แบบปกติเลยนะครับ และให้ทำการกด Q และ Z พร้อมกันตอนที่นักเตะมี animation แบบตัวอย่างเลยนะครับ ขอเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะกด Q และ Z นะครับผมอย่าลืมปล่อยปุ่มสกิลที่ใช้ตั้งแต่แรกนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นดังนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์คร่าวๆที่ผมรวบรวมมากันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมไปดูที่ playlist AMR สอนเชิงได้นะครับมีคลิปสอนมากมายอยู่ใน playlist นั้นนะครับผมสามารถไปดูได้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมได้นะครับ ก็ขออภัยทางด้านของกราฟิกก่อนนะครับเนื่องจากตอนนี้สภาพคอมยังไม่ไหวสำหรับกราฟิกนะครับผมก็มีลิงก์ให้สนับสนุนด้านล่างนะครับผมก็สามารถสนับสนุนกันได้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ไว้เจอกันครับผม